เพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง moneyonline นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ ในช่องก็จะมีเว็บเคลมกับเว็บบอทให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับ ก็ ส่วนเพื่อนๆคนไหนสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็ทักมาถามผมในคอมเมนต์ได้ ผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสงสัยว่าเว็บนั้นยังถอนได้อยู่หรือเปล่าก็คอมเมนต์ในคลิปนั้นมาถามผมได้นะครับ ผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ ก็ผมได้ทำใน playlist ไว้ให้เพื่อนๆแล้วนะครับ ก็จะเป็นอัปเดตการถอนเว็บบอทเว็บขุดแล้วก็เว็บเคลมนะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปผมก็ขอคนละ1ไลค์1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นเว็บขุดเหรียญนะครับ นี่นะครับเป็น คล้ายๆกับเว็บที่ผมเคยแนะนำไปเลยนะครับ ก็เราลองมาดูนะครับนี่นะครับ ยินดีต้อนรับชิบะเกมนะครับ ก็เราลองมาดูหน้าเว็บกันก่อนนะครับ ก่อนจะสมัคร หน้าเว็บก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับอันนี้เขานะครับ เพื่อนๆก็ลองมาดูกันได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ก็จะเป็นเกมอะไรอย่างนี้นะครับ พันธมิตรตรงนี้นะครับ นี่เรามาดูตรงพันธมิตรก็ได้นะครับ นี่นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการจ่ายเงินล่าสุดนะครับ นี่นะครับ 6 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เรามาดูอันนี้ก็จะเป็นการยืนยันการลงทะเบียนทั้งหมดนะครับ ก็คือ 408,000 นะครับ การลงทุนทั้งหมดก็คือ 5,500,000 นะครับ Dogcoin นะครับ ก็การถอนเงินทั้งหมดก็คือ 1 ล้าน Doge นะครับ 1,600,000 Doge นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพลังของการขุดนะครับ ก็ตรงนี้เลยนะครับ ลองมาดูกันได้นะครับ มาดูวิธีการสมัครกันนะครับ วิธีการสมัครเพื่อนๆก็ใส่อีเมลของเพื่อนๆไปเลยนะครับ นี่นะครับ เข้าสู่ระบบหรือสมัครสมาชิกนะครับ เพื่อนๆก็เข้าใส่อีเมลไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมใส่อีเมลสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค ก็ใส่อีเมลเสร็จปุ๊บแล้วก็reCAPTCHA ตรงนี้เลยนะครับ พอเสร็จปุ๊บแล้วกดดำเนินการต่อเลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสมัคร นี่นะครับ ถ้าสมัครสมาชิกมันจะให้เราตั้งรหัสผ่านตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านของเราไปนะครับ ปุ๊บแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ นี่นะครับกำลังเข้าสู่ระบบกรุณารอสักครู่หนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เขาจะส่ง อีเมลไปให้เราใน Gmail นะครับว่าอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของแผนลงทุนนะครับ ก็ ผมก็ไม่แนะนำให้ลงทุนนะครับ นี่นะครับ สัญญา 365 วัน รับ1 Doge 2.1 Doge ทุกๆวันนะครับ เปอร์เซ็นต์ก็คือ 379.6% นะครับ ก็คือลงทุนขั้นต่ำ1 200 Doge นะครับ ก็อันนี้จะอยู่ที่ 365 วัน วันหนึ่งเราจะได้อยู่ที่ 10.2 Doge นะครับ ก็ลงทุน 750 Doge นะครับ โอเค ผมก็ไม่แนะนำให้ลงทุนนะครับทำฟรีดีกว่านะครับ นี่นะครับ อันนี้ 5,000 Doge ก็จะได้อยู่วันละ 114.5 Doge นะครับ ต่อวัน วิธีการทำงานของเว็บนี้นะครับ วิธีการทำงานของเว็บนี้เราสมัครมาครั้งแรกเขาจะให้อยู่ที่ 0.86 Doge นะครับ ไม่ถึง 1 นะครับ ก็เราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เราก็สมัครเสร็จปุ๊บเราก็ออกนะครับ แล้ววันพรุ่งนี้พอข้ามเที่ยงคืนของวันนี้ไปนะครับ ก็มากดเข้าสู่ระบบทุกๆวันนะครับ เราก็จะได้อยู่ ก็ผมได้เมื่อวานนี้ผมได้อยู่ที่ 0.86 Doge นะครับ พอผมล็อกอินมาวันนี้ผมก็จะได้อยู่ที่ 1.70 Doge นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรมาก อันนี้ก็จะเป็นพันธมิตร เราก็มาดูตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลิงก์เชิญเพื่อน ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครนี้ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ เขาบอกว่าเชิญเพื่อนคนที่คุณรักและพวกเขาชนะ 100 ดอลลาร์ในแบบของคุณอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองมาดูกันได้นะครับ โอเค มาดูอันนี้จะเป็นรับประวัตินี่นะครับ สมัครมาครั้งแรกนะครับ นี่นะครับ ลงทุนฟรีรับรายได้นะครับ ก็เมื่อวานนี้อันนี้ผมสมัครมาเมื่อวานอัตรารับนะครับ ก็คือ 0.2% จะได้มาอยู่ที่ 0.8492200 ซาโตชิ Dogecoin นะครับ ก็พอมาวันนี้ผมก็เข้าสู่ระบบวันที่ 15 นะครับ นี่นะครับ ก็ได้มาอีก 0.84 นะครับ ก็เพื่อนๆก็แนะนำให้เข้ามาลงชื่อเข้าใช้ทุกๆวันนะครับ เหรียญก็จะเด้งขึ้นให้ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับตอนตรงนี้ก็จะเป็นการยืนยันการลงทะเบียนทั้งหมด อันนี้ก็จะเป็นคำถามพบบ่อย อันนี้ติดต่อคำถามที่พบบ่อยนะครับ ก็ลิขสิทธิ์เว็บก็อยู่ที่วันเพิ่งเปิดมาวันที่ 2021 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็วิธีการถอนนะครับ แล้วก็เข้ามาตรงนี่นะครับ กดที่รูปเหรียญตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เหรียญตรงนี้นะครับปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมาตรงนี้ ก็มีเหรียญให้เราถอนเป็น bitcoin อันนี้ก็เป็นของลงทุนนะครับ หรือว่ายังไง อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 0.0001 BTC นะครับ litecoin 0.1 นะครับ Ethereum 0.001 นะครับ ก็ถ้าเป็น Dogecoin เราก็ใส่ตรงนี้ เอาลิงก์กระเป๋ามาวางตรงนี้นะครับ เสร็จปุ๊บก็ อันนี้จำนวนเราก็ใส่ไปทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ0ก็มีอยู่ 1.6984 Doge นะครับ ก็เพื่อนๆจะถอนเข้ากระเป๋าอะไรก็ได้นะครับ ก็เขาไม่ได้กำหนดว่าให้เราถอนเข้ากระเป๋าอะไรนะครับ มาดูที่ตั้งค่าโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อของเรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนแปลงรหัสผ่านประวัติการถอนนะครับ เพื่อนๆจะถอนเข้ากระเป๋าอะไรก็ลองเอามาใส่กันดูได้นะครับ ผมจะถอนเป็น Faucet Pay นะครับ ก็เข้ามาที่คำว่า Deposit ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาหา Dogecoin นะครับ แล้ว Copy Dogecoin ไปเลย แล้วเราก็เอามาใส่ตรง กดคลิกตรงนี้ถอน เขาบอกที่อยู่การรับเงิน แล้วก็มาวางตรงนี้นะครับ ใส่จำนวนเงินที่เราจะถอนก็คือ 1.6984 1.6984 1.6984 นะครับ แล้วก็กดส่งถอนได้เลยนะครับ โอเค ก็ได้ผลสรุปแล้วนะครับ ก็สามารถถอน ขั้นต่ำ100 Doge ขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ คุณสามารถถอนขั้นต่ำ100 Doge ขึ้นไปนะครับ พอครบ 100 เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตการถอนให้นะครับ ว่าเว็บนี้จ่ายหรือไม่จ่ายนะครับ ก็เราก็ล็อกอินเข้าทุกๆวันนะครับ เราก็จะได้เหรียญทุกๆวันเลยนะครับ โอเค เว็บนี้ก็ถอนขั้นต่ำ100 Doge นะครับ ก็ทำทุกๆวันไม่มีอะไรมากแค่กดเข้ามาล็อกอิน วันนี้เสร็จใช่ไหมครับ พรุ่งนี้เราก็มาล็อกใหม่วันอื่นๆก็มาล็อกเข้าล็อกอินเรื่อยๆนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เว็บนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ก็หลักๆเลยเพื่อนๆก็เข้ามาล็อกอินทุกๆวันนะครับ เพื่อนๆจะได้รับเหรียญทุกๆวันนะครับ โอเค เว็บนี้ก็ไม่มีอะไรมากไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ